เมื่อเช้านี้ก็มีการเข้าประชุมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเตรียมความพร้อมทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องไฟป่า แล้วก็เรื่องของการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่โดยรวมนะครับ ก่อนเข้าประชุมก็มีเรื่องด่วนเข้ามาก็เซ็นเรื่องของพรบอากาศสะอาด ให้กับทางพรรคก้าวไกลไปนะครับ ซึ่งเขาก็ เข้าสภาน่าจะทันวันนี้ วันนี้มาติดตามผลงานที่เรามาลงพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับที่โดยที่มีมีหน่วยงานหลายหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องมาร่วมประชุมกันดูด้วยนะครับแรกเลยก็พูดถึงเรื่องปัญหาของ PM สองจุดห้า ซึ่งมีหน่วยงานจากกรมทรัพย์มาแล้ววันนี้ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าฮอตสปอตเนี่ยลดลงไปตั้งแต่ ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยจาก ห้าสิบ กว่าเหลือ สิบ กว่า ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีของการที่เราเริ่มต้นปีด้วยดี แสดงว่าการที่เราออกมาลงพื้นที่กัน มาร่วมมือกันทำงานอย่างบูรณาการ โดยมีทางท่าน ผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เป็นหัวหน้าทีมเชียงใหม่ในการที่จะประสานทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคมนาคม นะครับกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรนะครับหลายๆหน่วยงานก็ก็ทำให้ทำให้ดีทำให้เกิดการ ลดลงอย่างมีนัยยะของ PM สองจุดห้า